เจอแล้วคาเฟ่ที่มีน้องสิงโตตะเกียงวิเศษและอาหารอร่อยอีกเพียบเลยที่ร้านนี้ เศรษฐีดูไบคาเฟ่วันที่ไปอากาศคือร้อนเหมือนอยู่กลางทะเลทรายจริง ๆ เลย การตกแต่งก็เหมือนดูไบเลยนะ เหมือนมั้งไม่รู้ไม่เคยไปเหมือนกันเข้ามาในคาเฟ่ก็เจอน้องตัวนี้ต้อนรับอย่างเป็นมิตรเลย เมนูที่เราสั่งเป็นเซตของทางร้านนะได้หมดนี่เลยได้ตะเกียงวิเศษด้วยแต่มีเค้กนะสองแบบ มีไอติมผักที่มีทอง กาแฟก็มีทองนะตัวมิลค์เชคก็มีทองทุกคนทุกอย่างมีทองมากสมกับความรวยของดูไบจริงๆรสชาติอาหารต่างๆคือใช้ได้ทุกคนแต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่นี้ไฮไลท์อยู่ที่หลังจากกินเสร็จนี่เลยเอาจะมีห้องให้เล่นกับน้องแมวนะ อันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ แค่โชว์ใบเสร็จก็สามารถเข้าไปดูได้เลย นี่เหมือนตัวนี้จะชอบส่งอีเกียของเรามากๆเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร มาอีกห้องเป็นห้องสิงโตทุกคน แต่วันที่เราไปน้องสิงโตยังไม่มานะ มีแต่น้องแมวป่านี่น่ารักเหมือนกันชอบกระเป๋าเราอีกแล้ว มีสองตัวนะตัวใหญ่กว่าที่คิดมาก แต่ใครมาตอนนี้คือมีน้องสิงโตให้แล้วนะ อันนี้เราคลิปมาจากทางเพจนะ น่ารักมากเดี๋ยวไปอีกรอบนะถ่ายให้ดู แถมเขามีให้เช่าชุดแบบอาหรับไว้ถ่ายรูปเล่นอย่างนี้ด้วยใครอยากได้พิกัดร้านเดี๋ยวเรามา